นี่คือหนึ่งในหุ่นยนต์ที่มาปฏิบัติภารกิจ นะ
หน้าเหมือนสุนัขเลยค่ะ
สุนัขตัวจริงก็เฮ้ยมีอย่างนี้มาด้วย
<chuckles> เป็นมีสี่ขาเว้ย
แล้วนอกจากนี้ นะยังมีหุ่นยนต์ นะหุ่นยนต์ที่
ตรงนี้มันคือตันหมดเลยใช่ไหม
กระทรวงอว.นะแล้วก็
ระหว่างเข้าหาตัว
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือไง นะนำเข้ามาเนี่ย
การเชื่อม
คือเจ้าตัวหุ่นยนต์ที่เป็น หุ่นยนต์แบบไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะ
ตรงนี้
ที่เป็นล้อเหมือนล้อสายพานตะขาบอ่ะ
อืม
เขาจะ
ไม่ครับ
เตี้ยๆสามารถลอดเข้าไปได้ตัวนี้
ค่ะ
นะตัวแบบนี้ นะ เนี่ยตัวแบบนี้ แล้วก็เข้าไปเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแปล
ตรงนี้มัน
ข้อมูลจากที่เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยไปเก็บมา
ตรงนี้
ว่าสภาพใต้ซากปรักหักพังอ่ะแผนที่มันเป็นยังไง
โอ
ตรงจุดไหนเจอคนไม่เจอคนตรงจุดไหนเป็นเสาตรงจุดไหนเป็นที่โล่ง
อ่า
นี่คือประโยชน์จากหุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์ที่เข้าไปในพื้นที่
ไม่ครับ
ที่มนุษย์เข้าไปไม่ได้มันอันตรายเกินก็จะเอามาสร้างแผนที่แล้วก็วิเคราะห์ออกมา
ค่ะ
เพื่อให้คนเนี่ยไปปฏิบัติงานต่อ
อืม
นะ
มันยุบเข้าหากันเลย
นี่ iRAP Robot
ตรงนี้
ของมจพ.ฮะแชมป์โลก10 สมัยฮะ อันนี้รัฐมนตรีศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีอว.นะที่ได้เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าทางมจพ.นะ ก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนำทีมหุ่นยนต์เนี้ยเข้าไปช่วยในภารกิจ
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะเห็นนะว่ามีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปสนับสนุนนะนี่ครับ อันนี้คือเรื่องหุ่นยนต์